ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงกรี๊ดดังๆกับลาบูบู
Lapu-lapu.
และนี่คือแขกคนสำคัญของเรานะคะน้องลาบูบูจาก Pop Mart to Collaboration Event of TikTok Shop สิบเอ็ด สิบเอ็
เย้
ด น่ารักมาก
แหม เป็นโชว์ที่น่ารักจริงๆครับกับงานเฉลิมฉลองในครั้งนี้กับ
จริง
TikTok Shop จริงลดอลังแห่งปีเลย และวันนี้น้องลาบูบูมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งด้วยแต่ก็ตามธรรมเนียมของ
อืม
TikTok Shop อยู่แล้วน้องสไปซ์
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปเช็คอินกันตรงนี้ นี่กรอบรูป
อื
เดี๋ยวขออนุญาตมอบให้กับสไปซ์ขอบคุณพี่ติ๊กมาก
ม เอ
แล้วเดี๋ยวให้พี่บ๊อบบี้ถือฝั่งนู้น
อ
ให้พี่บ๊อบบี้ถือฝั่งนู้น
ได้สิได้สิมา
อ่ะเดี๋ยวเราจะให้แฟนๆได้ถ่ายและเช็คอินน้องอ่า
อ่ามามานี่นะฮะแฟนๆนะฮะรวมถึงกล้องไลฟ์สดอยู่ตอนนี้
โพสเลยจ้า
ให้เขาได้เก็บภาพบรรยากาศนี่ความน่ารัก
น่ารัก
นี่เห็นไหมมีแฮชแท็กด้วย
ไหน
อย่าลืมนะใส่แฮชแท็กกับเราด้วยนะครับ TikTok Shop สิบเอ็ด สิบเอ็ด Day ทรี
นะฮะ
ใส่ให้เต็มที่เลยเพราะ TikTok Shop ในครั้งนี้เรียกว่าจัดเต็มมากๆครับ
เขาโพสเก่งนะ
นี่เขาโพสต์ไม่พักเลยครับตอนนี้เนี่ยนะ
เขาเป็นดูเป็นโมเดลเอาเอากล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะ
นี่นี่นี่ขออีกหนึ่งภาพขออีกหนึ่งภาพนี่ฮะ
โอเคจากพี่ปิงปองอ่ะภาพพี่ๆสื่อมวลชนนะคะแบบเออเซเลบริตี้ของเรานะคะ เค โอ แอล ของเรา ใครอยากได้ภาพต้องรีบเก็บไว้เลยนะคะนี่
ใช
คือจะบ่อกนี่เป็นการแบบว่า celebrate จริงๆ เปิดมาแค่คนแรกก็คือ โอ้โห น่ารักกันสุดๆนะคะ
ถูกต้อง
ไม่คิดว่าน้องจะแบบ energy ดีขนาดนี้ ครบไหมคะพี่ๆสื่อท่านไหนอยากได้ยกมือได้เลยนะคะ
เฮ้ย อยากได้อยากได้เพิ่มไหมฮะเขาบอกว่าเป็นภาพบรรยากาศที่คิ้วสุดๆน่ารักสุดๆ
นะคะ จริงพี่ป๊อปปี้
เพิ่มความสดใส เรียกว่ามาเปิดงานให้กับเราเป็นแฟนวันนี้ได้มีความสุขร่วมกันนะครับอ่ะ
ค่ะ โอเค
ขอบคุณมากๆเลยเรียบร้
ขอเสียงปรบมือให้กับราบูบ
อย เออแต่ก่อนูอื่นนะวันนี้วันนี้คืออีกหนึ่งงานสำคัญนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมน้องสไปซ์
ค่ะ อืม
นี่ถือเป็นอีกหนึ่งปีครับที่ครบรอบ สิบสี่ ปีของป๊อปมาร์ทบ้านเกิดของน้องลาบูบูดังนั้นนะครับ
วู้ สิบสี่ปี
ใช่ ดังนั้นวันนี้เราจะ Happy fourteenth Anniversary ให้กับน้องลาบูบูและป๊อปมาร์ทแห่งนี้ครับ นี่เล
ค่ะ อ่ะถ่ายรูป
ย นี่เป็นการขอบคุณที่สร้างรอยยิ้ม
ฮะ
สร้างความน่ารักให้กับพวกเรานะครับ ทั่วโลกเลยได้ชื่นชมผลงานของน้องลาบูบู และผมเชื่อว่าป๊อปมาร์ทนะครับ จะเป็นอีกหนึ่งสถานที่เลยที่ทุกคนเข้าไปได้สินค้าออกมาเยอะแยะมากมาย และยิ่งไปกว่านั้นครับ ก็ขอให้น้องลาบูบูสร้างความน่ารักเป็นรอยยิ้มให้กับพวกเราแบบนี้ตลอดไปเรื่อยๆเลยครับ ขอเสียงปรบมือหน่อย
ก็ขอขอบคุณน้องลาบูบูนะคะที่มาช่วยสร้างสีสันเฉลิมฉลองของเราในงาน TikTok Shop สิบเอ็ด สิบเอ็ด ลดอลังแห่งปีค่ะ เดี๋ยวให้น้องๆนะคะเดินไปหาแฟนๆนะหน้านิดนึง ไปบายบาย
นี่เดินไป bye bye ทุกคนหน่อยเร็วเดินไป bye bye ทุกคนหน่อยน้องลาบูบูไปนี่เดินได้เลยเดินได้เลยอ่ะเดี๋ยวพาเดินมานี่
โอ้ยเราว้า
นี่ นี่
อ่า
น่ารัก เอ ออ่ะเดินเดินเดินค่อยๆเดินนะ
โอ้ อุ้ยเดินเก่งมา
เออ
ก น่ารักมากพี่บ๊อบบี้
แหม จ๋า
อิจฉาคุณที่คุณได้กอดอิจฉาคุณที่คุณมีลูก
วายผมนี่นะได้โพสท่ากับน้องด้วยนะ
คุณโพสท่าไหนคุณโพสท่าไหน
ผมโพสท่ากอดอกกับน้องเขา
ไอ้อย่างนี้หรอ
เออน้องเขาน่ารักไง
ว้าย
ลาบูบูเป็นตัวแทนของความสดใสนะเอาจริงๆทำให้เรารู้สึกว่าเออเห็นความน่ารักแบบนี้แล้วแบบสักครั้งหนึ่งอะเนาะคือ
ค่ะ น้องเป็นใครประวัติของน้องอยากรู้ว่าน้องเป็นเด็กผู้หญิง
น้องเป็นเอลฟ์น่ารักน่ารักเป็นผู้หญิง
น้องเป็นเอล อ่า
แล้วก็มีความซุกซนแล้วก็หลาย ๆ ครั้งเนี่ยอาจจะมีทำอะไรแบบติดตลกติดขำติดสนุกก็เลยอาจจะแบบผิดพลาดไปบ้างแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วเกิดขึ้นจากความสดใสของน้องและนี่คือความน่ารักของน้องลาบูบูนั่นเองครับ
เออ แหม นะคะเป็นเป็นน้องเอลซนๆนะคะขอ่บคุณน้องลาบาบูอีกหนึ่งรอบขอบคุณมากค่ะ
เอ อ ใช นี่ไหว้สวยด้วยนี่อ้าวทุกท่านฮะขอเสียงปรบมือกับลาบูบู
พี่ป๊อปปี้
ขอบคุณครับเฮ้ยอะไรเขากระซิบเขากระซิบอ่าโอเคเขาบอกว่าหนูน่ารักไหมน่ารัก
เสียงกรี๊ดให้กับแฟนๆบอกเลยว่าแค่ชุดแดนเซอร์ก็กินขาด list เพลงที่ส่งมาก็กินขาดผู้หญิงคนนี้ค่ะสร้างปรากฏการณ์และขออนุญาตส่งอย่างยิ่งใหญ่นะคะให้กับแบดมิสซี่
เฮ้ย
<laughs>
ฉันรักเธอมาตั้งนานแล้วเรื่องไรต้องยอมเขาเรื่องนี้ฉันไม่ได้ผิดเขาสิผิดฉันไม่สนใจเขาหมดรักเธอนานแล้วจะรู้ตัวอีกเมื่อไรรีบช่วยเลิกกับเขาไปความรักจะไปที่ฉันเองจะไม่ต้องเพลอมาคิดถึงกันบ่อยๆทำไมเธอต้องแอบมาหาฉันทุกวันทำไมที่กอดอยู่ตอนนี้ต้องเป็นฉันว่าเธอกำลังมีฉันมาแทนใหม่จะกลัวอะไรยังมีฉันอยู่ตรงนี้ถ้ารักเขาจริงทำไมถึงแอบมีฉันฉันจะให้เธอรีบเลิกกับเขาทุกๆวันเพราะคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นควรเป็นฉันสักทีทีที ฉันรักเธอมาตั้งนานแล้วเรื่องไรต้องยอมเขาเรื่องนี้ฉันไม่ได้ผิดเขาสิผิดฉันไม่สนใจเขาหมดรักเธอนานแล้วจะรู้ตัวอีกเมื่อไรรีบช่วยเลิกกับเขาไปความรักจะไปที่ฉันฉันรักเธอมาตั้งนานแล้วเรื่องไรต้องยอมเขาเรื่องนี้ฉันไม่ได้ผิดเขาสิผิดฉันไม่สนใจเขาหมดรักเธอนานแล้วจะรู้ตัวอีกเมื่อไรรีบช่วยเลิกกับเขาไป ความรักเธอไปแค่ฉันปะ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 ระปะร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 ะ เขาทีว่าเธอกำลังเปลืองความรักกันทุกๆวัน มาอยู่กับฉันแล้วมีความสุขมากกว่าเขา ในเวลานี้รักใครที่สุดก็คือฉัน ว่าเธอกำลังมีฉันมาจากไหน จะกลัวอะไรยังมีฉันอยู่ตรงนี้ เธอรักเขาจริงทำไมถึงแอบมีฉัน ฉันจะไม่ทนให้เขาทุกๆวันเพราะคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นควรเป็นฉันสักทีทีที ฉันรักเธอมาตั้งนานแล้วเรื่องไรต้องยอมเขาเรื่องนี้ฉันไม่ได้ผิดเขาสิ่งผิดที่ไม่สนเขาหมดรักเธอนานแล้วเธอรู้ตัวดีเมื่อไรช่วยเลิกกับเขาไปความรักเธอไปแค่ฉันเอง ไม่ใช่ตัวจริงเป็นได้แค่ตัวแสดงแทน ไม่ได้เป็นแฟนแต่มีแค่ตอนที่เหงา ได้แต่ภาวนา ให้เธอเลิกกับเขา ฉันรักเธอมาตั้งนานแล้วเรื่องไรต้องยอมเขา เขาหมดรักเธอนานแล้วเธอรู้ตัวดี รีบช่วยเลิกกับเขาไปความรักเธอไปแค่ฉันเอง
สวัสดีค่ะ สนุกไหมคะ ขอบคุณกำลังใจนะคะ ขอบคุณพี่มะตูมค่ะ เขาทราบอยู่ค่ะว่ามีอะไร ก็แกมาก
เห็นว่าเปลี่ยนนามสกุลด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เป็นนามสกุลอะไรครับคุณแม่
โอลิมปิกค่ะ
ภาพรวมภาพแยก
ใช่ อ่ะ เพลงต่อไปเราจะมาแบบว่าช่วยกันร้องแบบชิลๆ ถ้าร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะคะ
รู้ว่าเธอสุขใจที่อยู่กับฉัน และในทุกคืนทุกวันเธอบอกฝันดี เธอชอบตลอดอย่าหายไปไหน สุดท้าย เธอบอก เพื่อนกันแบบนี้ก็ดีออกยืดยาวจะตายไปแต่ว่าใครจะไปรับไว้ถ้าวันหนึ่งเธอ ชอบใครที่ไม่ใช่ฉัน จะยินดียังไงอยู่กับฉันเพราะว่าฉันดีก็ดีที่แปลว่าดีแต่เธอไม่รักเรา ต้องเป็นคนแบบไหน เธอแค่ได้เป็นเพื่อนกันคงเป็นไม่ต่อไปไม่ไหวแล้วที่ทุ่มไปจะไม่ไม่ให้รักกลับมาแค่เพื่อนกันเป็นให้ต่อ ไปไม่ไหวแล้วที่เข้าใจแต่มันเกินทนไหว
ข้างบนขอมือได้ไหมจ๊ะ
เธอไม่ได้คิดจะโทรทำไมทุกวันเธอไม่ได้คิดบอกเหงาก็มา กันบ่อยๆคุยกันมาบ่อยแบบนี้หรือเธอ เธอไม่ได้คิดมาอ้อนทำไมทุกวันเธอไม่ได้คิดอย่ามาบอกคิดถึงกันดีกว่า มันก็ใจไม่ไหวแล้วเธอ เธอบอกว่าอยากมีกันไปตลอดอย่าหายไปไหน สุดท้าย เธอบอก เพื่อนกันแบบนี้ก็ดีออกยืดยาวจะตายไปแต่ว่าใครจะไปรับไว้ถ้าวันหนึ่งเธอต้องไปชอบรักที่ไม่ใช่ฉัน จะให้ยินดียังไงอยู่กับฉันเพราะว่าฉันดีก็ดีที่แปลว่าดีแต่เธอไม่ รักต้องเป็นคนแบบไหน เธอแค่ได้เป็นเพื่อนกันคงเป็นให้ต่อไปไม่ไหวแล้วที่ทุ่มไปทำไมไม่ให้รักกลับมาแค่เพื่อนกันคงเป็นให้ต่อ ไปไม่ไหวแล้วที่เข้าใจแต่มัน
เป็นโชว์ที่คนร้องสวยมาก ไม่มีใครชมแต่ก็พอทราบนะคะคิดถึงเพลงต่อไปสำหรับใครที่คิดถึงแฟนเก่า แต่นี่ยังนะ
อากาศหนาวลอยผ่านพ้นไป แต่เธอจะรู้ไหมว่าความคิดถึงไม่เคยจางกลิ่นอายเธอก็พลอยหวนมาแค่ได้เอ่ยก็ในวันที่เรายิ้มโอบกอดที่แสนหวานมีเธอและมีฉัน และเป็นไปได้ไหมที่เรานั้นจะย้อนและกลับมารักกันถ้าเธอเองก็ยังมีใจช่วยกลับมารักกันได้ไหมจะนานเท่าไรก็รอขอแค่ให้เธอกลับมารักกันก็พอโอ้น้อยแฟนเก่า
อยากเห็นทะเลดาวจังเลยอะค่ะ
เปิดฟังเพลงที่เธอชอบฟังเพราะฉันคิดถึงความหลังทุกครั้งที่มีเธออยู่และเธอเองจะเป็นยังไง อยากรู้ ในวันที่เรายิ้ม โอบกอดที่แสนหวาน เธอมีฉัน ว่าวันนี้มันสายไปจะยอมรับความเจ็บและจะเก็บเธอไว้ในใจ ถ้าเธอเองก็ยังมีใจ กลับมาหาฉันหน่อยได้ไหมเป็นไปได้ไหมขอร้องขอแค่ให้เธอกลับมารักกันก็พอ โอ้ละน้อยแฟนเก่าถ้าเธอเองก็ยังมีใจ กลับมาหาฉันหน่อยได้ไหมได้ไปได้ไหมขอร้องขอแค่ให้เธอกลับมารักกันก็พอ โอ้ละน้อยแฟนเก่า
แล้วเดี๋ยวกล้องส่องไปที่ใครคนนั้นเต้นรับด้วยนะคะ
เตรียมเลย
อยากให้น้องกัฟตั้งจิตไว้ดีๆเผื่อจะเป็นหนูนะลูก พี่บอกไว้ก่อน
เตรียมเลย
ระวังนะคะ มีคนจะเล่นคุณอยู่ ดิฉันเตือนแล้ว น้องกัฟดูพี่
มีคูปองหนึ่งพันล้านใบโปรสิบเอ็ด ลดสูงสุดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โยโย
มีคูปองหนึ่งพันล้านใบโปรสิบเอ็ด ลดลดลดที่ TikTok Shop ชอบที่ TikTok
เรากล้องขึ้นอ้า
มีคูปองหนึ่งพันล้านใบโปรสิบเอ็ด ลดสูงสุดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ชอบที่ TikTok Shop มีคูปองหนึ่งพันล้านใบโปรสิบเอ็ด ลดลดลดที่ TikTok Shop
โอ้ แค่นี้เหรอ
ชอบที่ TikTok Shop มีคูปองหนึ่งพันล้านใบโปรสิบเอ็ด ลดสูงสุดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ชอบที่ TikTok Shop มีคูปองหนึ่งพันล้านใบโปรสิบเอ็ด สิบเอ็ด ลดลดลดที่ TikTok ชอบที่ TikTok Shop มีคูปองหนึ่งพันล้านใบโปรสิบเอ็ดสิบเอ็ดลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ชอบที่ TikTok Shop มีคูปองหนึ่งพันล้านใบโปรสิบเอ็ดสิบเอ็ดลดลดลดที่ TikTok Shop
จ้า
ชอบที่ TikTok Shop มีคูปองหนึ่งพันล้านใบโปรสิบเอ็ดสิบเอ็ดลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ชอบที่ TikTok Shop มีคูปองหนึ่งพันล้านใบโปรสิบเอ็ดสิบเอ็ดลดลดลดที่ TikTok Shop ชอบที่ TikTok Shop มีคูปองหนึ่งพันล้านใบโปรสิบเอ็ดสิบเอ็ดลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ชอบที่ TikTok Shop มีคูปองหนึ่งพันล้านใบโปรสิบเอ็ดสิบเอ็ดลดลดลดที่ TikTok Shop
เห็นไหมนะ
ชอบที่ TikTok Shop
เราเราชอบแล้วเราชอบเพลงนี้
เอาเสียงปรบมือดังๆให้กับ Shopee TikTok Shop ด้วยนะครับ shop ไหมคะคำว่า shop ขออภัยค่ะ
อ่ะ
เต้นกันแล้วพี่มิก
เดี๋ยวเรามาเต้นกันให้มันแบบสนุกสนุกหน่อย เพราะวันนี้ฟ้ามาที่นี่แล้ว เราจะไม่ร้อง My Sugar Daddy ก็ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ถ้าใครเต้นได้เต้นด้วยนะ
เงินทองเป็นเพียงของนอกกายดวงใจนี่มอบให้ป้าป่าไม่ดื้อแต่ก็ไม่งอแงนะคะ แต่บางทีก็มีเรื่องวุ่นวายจริงๆนี่กวนใจป้าป่าแต่ตอนนี้น้องเดือดร้อนจริงๆนะคะ จริงๆแล้วว่าไปจะแก่ ไม่แท้ที่ แต่แบบนี้น่ารักจะตาย ต้องเสียตัว
กับแบดมิกซี่
ผู้สร้างปรากฏการณ์จริงๆนะคะ
โอ้โห
ทุกๆปรากฏการณ์บอกเลยว่าทุกเพลงเป็นปรากฏการณ์บน TikTok ของเราจริงๆโอ้โห
อุ้ยลวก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 ไฟลุกเลยครับ แดนมิกซี่เขาจัดตั้งเวทีที่ลุกเป็นไฟผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยเป็นแฟนทุกคนโอ้โห อยากรู้แรงหมดหรือยัง
ยัง
ผมถามเขาไม่ถามคุณแล้วตอบยังอะไรอ่ะ
อ๋อ
อ๋อถามเผื่อไงถามเผื่อ
ป๊อปปี้อ๋อถามเผื่อน้องตอบเผื่อด้วย
เออ น่ารักมากนะฮะ
เออ เอาเป็นว่าเมื่อสักครู่นี้เราเปิดเวทีกันด้วยความสนุกสนานกันอย่างเป็นทางการแล้วแฟนๆค่ะทุกๆท่านค่ะทั้งออนไลน์และ
ครับ
on ground เดี๋ยวเราจะขออนุญาตแทรกกิจกรรมด้วยเกมสนุกสนุก
เอาล่ะ วันนี้สนุกจริง
สนุก
ผมพูดเลยว่านี่คือเกมที่
อืม จ้ะ
วัดเลยว่าคุณเนี่ย อยู่กับประสบการณ์ของ TikTok Shop มานานมากแค่ไหน
คุณคือแฟนพันธุ์แท้ของ TikTok Shop หรือไม่
เออ
บอกแค่นี้ว่าเดี๋ยวเราจะขออนุญาตตรงโต๊ะทุกๆท่านนะคะ จะมี คิว อาร์ code ในการที่เอ่อสแกนกันอยู่
เป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกทุกท่าน
จะบอกตรงนี้พี่ป๊อปปี้
ครับผม
ควรสแกนเถอะ ถ้าไม่สแกนเนี่ย เดี๋ยวจะหาว่าเราไม่บอก
ใช่
บอกเลยว่าคุณค่ะสแกนกันก่อน แค่บอกว่ารางวัลคืออะไร คุณจะมาบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่บอกให้เร็วกว่านี้
ทำไมไม่ย้ำไม่สแกน คิว อาร์ Code ล่ะแบบนี้ครับ
จริงๆ พี่ป๊อปปี้เดี๋ยวขออนุญาตดูตรงนี้
ตอนนั้น
สแกนหรือยังคะคุณสแกนสแกนพี่พี่มะตูมสแกนเลย
ขออนุญาตนะฮะ น้องกัฟฮะ มือไม่มีมือถือตอนนี้ โอ้โหเสียใจเลย
ตอบกับพี่มะตูมได้ ตอบกับพี่มะตูมอ่านะคะ
อ่า แหมเอาเราเล่นของเราสิ
ฝั่งนี้สแกนยัง